<laughs> ช่วงนี้ดรีมง่วงง่วงตื่นมาไม่สดชื่นเลยอ่ะแบบนี้ต้องเติมพลังให้มันตื่นเต็มตานี่เลยกาแฟแบบเข้มข้นจิบเดียวตื่น เฮ้ย กาแฟอะไรวะเนี่ยไม่ตื่นเลย ปัญหาไม่ใช่กาแฟที่อ่อนเพลียแต่เช้าเกี่ยวกับระบบนิเวศในลำไส้ไม่ดีโอ้ยมาไงเนี่ยฟัง ต้องปรับตั้งแต่ต้นเหตุนี่เลย DutchMill_DR1 คิดค้นโดย DutchMillResearch มี 3 โปรไบโอติกคือ NCFM HN019 และ LPC 37 พร้อมพรีไบโอติก อินูลิน และฟอสในขวดเดียว ที่มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลโรคในร่างกายนั่นก็คือระบบนิเวศในลำไส้นั่นเองปราศจากน้ำตาลแลคโตสไม่แต่งกลิ่นสีรสและไม่ใส่สารให้ความหวานจ้าหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศและตอนนี้มีโปรโมชั่นที่ 7-Eleven จากราคา15 บาทเหลือ12 บาทเองอ้าว